สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่อง ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่แหละเขาว่า FC พลังเงียบที่ไม่เคยเงียบนะครับ
ท้องฟ้าแจ้ง แสงตะเว็นแยงตานวย เหลือใจเด้
โดสิมาร้องเพลงพ่อกรรชัย
เหลือใจฮักที่มันป่วย
ภาชนะใดใจดำครับพี่น้อง ล่าสุด 6 มาแรงแล้วนะครับ ใน 4 ชั่วโมง ติด 6 มาแรงแล้วพี่น้อง ตอนนี้พ่อกรรชัยก็ได้แวะซื้อทองเรียบร้อยแล้ว
ยืนเคียงเคียงประจำ ตกปีนี้บ่มีคำ ภาชนะใด ใจดำแท้
ทุกมื้อนี้ยอดวิวของ YouTube ขึ้นยากอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นการวิวนี่ โอ้ แต่ละวิว แต่ละวิวสิได้มาเนี่ย ยากลำบากนะครับ ต้องดูกี่นาที ต้องดูกี่วิ ต้องดูกี่เปอร์เซ็นต์ของคลิป มันปรับใหม่หมดนะครับ แล้วก็จะต้องดูโฆษณา ห้ามกดข้ามประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต้องแบบมีคอมเมนต์ มีกดไลค์ กดแชร์ประมาณนี้นะครับ ยอดวิวของเพลงจะสิขึ้นนะครับ ซึ่งการได้แสนวิวล้านวิวนี่ถือว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เลยนะครับพี่น้อง ในแต่ละมื้อเนี่ย เพลงแต่ละค่ายออกมาเนี่ย ไปเบิ่งเลยครับ บางค่ายยอดวิวอยู่หลักหมื่นนะครับ ปล่อยมาเป็น 2-3 มื้อนะ เนี่ย สำหรับพ่อกรรชัยนะครับ ภาชนะใด
สะเทินคะนิ่งนำเอิ้นหา ลมหนาวมาแล้วน้องแก้ว
4 ชั่วโมง 120,000 ครับ 6 มาแรงนะครับ
บวกกับน้ำตาของพี่ชาย
เขาบอกว่าพระเอก เอกรัตนบุรี มีอยู่ใน MV 3 วิ ผมเบิ่งจั่งใดคือบ่เห็นแหม เพิ่นอยู่ตอนใดแหม
เตรียมมาพบบอนที่เฮาเคยพ้อ เป็นหยังน้อตุมาปีนี้ นางหลาคนดีบ่เห็นสนเห็นไง ภาชนะใดบ่อยู่ ชูเจ้าคืนคอ
นี่แหละจะเป็นเพลงประจำจังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งเพลงนะครับพี่น้อง
บ่ให้เจ็บ แต่สมองมันเก็บภาพจำเก่ายังหลอกหลอน วานแม่โขงเอิ้นเอาน้องนางที่จากจร ฝากเสียงตามสายลมวอน เฝ้ารองามงอนทุกชั่วโมงยา
โอ้ นี่เด้ นี่เด้ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว โอ้ย พระเอก 2 วิ ผมละนำหาจนว่า <laughs> ถ้าบ่มาบ่ได้จบในเพลงนี้ <laughs> พระเอกรัตนบุรี ถ้าแม่นเพิ่นบ่ย่างมานี่ เพลงนี้จบบ่ได้เลยครับ จบบ่ลงเลยครับ บ่มีคนมาจูงมือนางเอก <laughs> โอ้ย มีเพลงเพลงหนึ่ง ไอ้ 5 นาทีนะพี่น้อง คนเข้า MV หลายกะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ คนละ 2 นาที คนละ 2 วิ 3 วินะ หลายๆ คนนะครับ ให้ได้ทั่วถึงกันนะครับ เพราะว่าเพลงเขาสิมาแรงนะ เพลงติดมาแรงจังซี่นะ แล้วก็ผู้ใดได้อยู่ใน MV เพลงนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ สิจักวิก็เอาว่าซั่นเถาะ ย่างผ่านกล้องซื่อๆ ก็เอานะครับ นี่ ตอนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าพลัง FC พลังเงียบนะครับ ที่ไม่เคยเงียบนะครับ ในสถานการณ์ที่เฮาต้องการพลัง บ่ว่าสิเป็นดราม่าต่างๆ นะครับ ที่ถาโถมเข้ามาเนาะ ก็สิได้ FC พลังเงียบนี่แหละพี่น้องที่เข้ามาซอยเป็นเกราะป้องกันนะครับ เป็นเกราะทองแดงกำแพงเหล็กนะครับ คอยปกป้ององค์กร คอยปกป้อง น้องอุ๋งอิ๋ง คือพลัง FC พลังเงียบนะครับ สิบ่ค่อยออกมาเปิดเผยตัวตนนะครับ FC แต่เมื่อมีปัญหาหรือว่ามีความต้องการกำลังใจ ต้องการพลังเมื่อไรที่ต้องการ เมื่อนั้น FC พลังเงียบจะรวมตัวนะครับ เฮาสิแสดงให้เห็นผ่านความสามัคคี ผ่านผลงานเพลง ผ่านคลิปวิดีโอพวกนี้แหละครับ 20,000 กว่าคอมเมนต์นะครับพี่น้อง มันเป็นไปได้ยังไง ณ ตอนนี้ 20,000 กว่าคอมเมนต์ แสนกว่าวิว ติด 6 มาแรงนะครับ และโอกาสที่จะติด 1 มาแรงมีสูงมากครับ ภายในคืนนี้นะครับ หรือภายในมื้อนี้แหละครับ บ่ทันมืด ก่อน 6 โมงแลงอาจจะเห็น 1 มาแรงนะครับ เพราะว่ายอดวิวไหลเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพลงมาแรงเนี่ยขยับเรื่อยๆนะครับ 8 6 5 4 3 ขยับไปเรื่อยๆนะครับ จากพลังมวลชน พลัง FC เนาะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้อง เขาเรียกว่า พลังเงียบที่ไม่เคยเงียบนะครับ จากพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่คอยสนับสนุนทางครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋ง คอยสนับสนุนทางพ่อกรรชัย แล้วก็ทีมงานหลังบ้านทุกท่านนะครับ อ่ะ เป็นความฮักความแพงที่อบอุ่นครับ สามารถสัมผัสได้นะครับ พลังที่เงียบแต่ไม่เคยเงียบนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ